ฮะ
นิ่มแล้วค่ะ
อ๋อไม่เส้นเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
ไปคือใส่เครื่อง
โอเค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 
ไปก็ใส่เครื่องนะคะ
ใส่เยอะๆหน่อย
ใส่กล่องปะ ใส่กล่องค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
น้ำตาลเต็มสักทีเลย
พอไหมคะ
ไม่พอเอาอีก
หวาน
โอเค
ใส่น้ำตาลนะคะ
โอ้ยเหยียบไปนะ ไม่เบียดนะ
อยากชิม
เอออยากชิมเหมือนกัน
เป็นไงครับตากล้องครับ
น่ากินสิ
น่ากินไหมครับ
น่ากิน
น่ากินน่ากิน
ทำครั้งแรกหรือเปล่าคะเนี่ย
ไปนะครับ
ทำครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย padthai โอ้
เสร็จแล้วแล้วก็ใส่ผักโรย
ใส่เยอะ
ขายก่อนเลยเว้ย
น้ำปลาไปไหน
เวลาน้อย
น้ำปลาอยู่ไหนครับ
ข้างหลังค่ะ โอเค
น้ำปลาอยู่นี่ครับใส่เยอะไหมครับน้ำปลา
ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
อันนี้ของใครคะ
ในร้านค่ะเอาน้ำจิ้มใส่ด้วยนะคะ
ใส่แล้วค่ะ
น้ำจิ้มใส่ยัง
ใส่ข้างในขายข้างในเหรอ
เอามา
เอามา
เอาตามด้วยไข่ใช่ไหมครับ
ถ้าไม่ไข่ก็เอา
แล้วก็ผัก padthai เนี่ยเอาถั่วงอกหน่อยนึงหัวปีหน่อยนึงแล้วก็
ใส่ในไหนคะ
มะนาวใส่ถุง
นี่ของเราใส่ผักโรยเรียบร้อยเสร็จแล้ว
ถั่วงอกหน่อยนึงใบกะเพราหน่อยนึงมะนาวหน่อยนึง
ใ
ใส่พริกยังใส่พริกยัง
เอาจานมาสามจานเลยค่ะ
อันนี้โต๊ะไหนอะคะ
ในร้านค่ะลูกเขาสั่งมา หอย padthai ประกาศได้แล้วค่ะโต๊ะไหนคะใครสั่ง
เฮ้ยสีได้ละ
มี padthai หอยด้วย
สีได้ละ
ขึ้น padthai มาทั้งหมด4กล่องค่ะ
รับรองอร่อยแน่
อันนี้ขออะไรครับ ขอไข่นะครับ
ขอไข่ค่ะขอไข่ข้างในมาคะ
ดูดิโคตรเละเลยอะ เละมากอะพี่หนิงเลย
จะเป็นลมบอก
นี่
ต้องรอก่อน
ใส่ไข่ลงไปแล้ว
ไอ้ของพวกเราเนี่ยแหละ
3 ฟอง
มาไปเทิร์นก่อนไปเทิร์นสามฟอง
3 ฟอง
สี่ฟองอันนี้ของใจค่ะเสร็จแล้ว
ไข่4 ฟองครับคุณผู้ชมเป็นไปได้ไงครับไข่4
เป็นไปได้ยังไงคะ padthai ร้านนี้ไข่
เลยลูก
น่ากินอ่ะ ดูหน้าตาก็น่ากินแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งใส่นะ
การจักวางของ หอยแล้วก็ผักโรยนะคะ
พี่เรา
ก็จะอร่อยสิ
จากสีสันนี่ไม่ได้
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
แล้วก็คนสับสองข้าง
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็น่ากินเหมือนกันนะคะ padthai ฝีมือของเราสามคนค่ะแล้วก็อร่อยแน่อร่อยกว่าเจ้าของร้านทำค่ะ
เมาเมาอย่ามาเมาอย่ามาเมาอย่ามาเมา
เป็นไรเหรอคะ
อร่อยคูณ3
สำลักควัน
แต่ชอบ
แล้วตอนนี้ใช้แพรว
หอยทอดจานหกใน หอยทอดจานนึงค่ะโต๊ะหกในวางด้วยค่ะ
คือว่า padthai คือว่ามันอร่อยมากนะคะลูกค้าก็เลยสั่งเพิ่มนะคะเราก็ต้องทำไง
สั่งเพิ่ม อันนี้เรื่องจริงป่ะ
นี่กี่กล่องกี่กล่องนะ
สี่
สามค่ะเอาสี่เหรอ
อันนี้เหรอครับ
211ค่ะ
ไก่ทอดเหรอครับ
ใส่ไปเยอะเลยนะคะมีหอยทอดเพิ่มอีกป่ะคะ
มีค่ะมีหอยทอดจานค่ะ วางหอยทอดให้หน่อยค่ะสีชมพูค่ะ
อันนี้ได้ที่หรือยังครับคุณป้า
ได้ยังคะคุณป้าค่ะ
ค่ะโอเคใส่ถั่วงอกใส่ถั่วงอกเอากล่องขึ้นมาสี่ใบค่ะลูกสี่ใบ
เอาใส่ถั่ว
ใส่ถั่วลูกใส่
ทำ padthai เหรอคะ
ค่ะสี่ใบค่ะ เอาข้างมันไปด้วย
ขอโทษค่ะโทษค่ะ
โอ้ไม่เป็นไร ป้าจะผ่อนแก๊สให้หนู
อ๋อ
เอาพวกมันไปด้วย
กินได้ไหมเนี่ยเนี่ยผัดแขก
เอาไปใส่ด้วยกันเลย
มันต้องหลีลงเรื่อยๆเหรอครับคุณป้า เขาบอกให้ใส่ครับ
เออใส่ อ่ะสองกล่องก่อนของใครส่งไป นกจับผักสองกล่องให้หน่อยเร็ว
ไทยห่อหนึ่งมาแล้วส่งด้วยโอเค
อ่า
padthai ห่อหนึ่งส่งจ้าหน้าบ้าน
โอ้
อ่ะพี่ไทยจับค่ะมาแล้ว ไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวเราขาดทุน
มันเยอะเดี๋ยวขาดทุนพอไหมคะแค่นี้
พอไหมคะ
อีกหน่อยค่ะเติมเครื่องมันหน่อยๆโอเคโอเค
ได้ค่ะ
อ่ะห่อหนึ่งส่งไปค่ะ
เอาลุงส่งไปค่ะ
นี่ผักอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้แกงทุบอกเขาสั่งอะไร
โอ้
สั่งนี่ไงของเขา แล้วเขาใส่จานนะ
เป็นไงครับ padthai เพิ่มมาอีกแล้วหนึ่งกล่อง
อ้าวใส่จานหรือใส่ถ้วยคะ
เมื่อกี้ที่เขาสั่งสองอ่ะ
คือเขาไม่ได้จะหมายความว่าเขาจะกินฝีมือพี่ไทยใส่จานหรือใส่ถ้วย
สั่งสองใส่จานใส่จาน
ใส่จานค่ะ
ใส่จานก็เอามาเลย
ใช่ใส่จานผิดใส่จาน
จานสองใบสีฟ้าค่ะลูกจาน
เยอะเยอะเกินเยอะเกิน
ขอจานค่ะ
สองใบ
สีฟ้า ข้าวคะ
ค่ะสองใบค่ะ
แกมั่นใจแค่ไหนคะให้ของคนนี้ ไม่มั่นใจเลยค่ะพูดตรงๆค่ะพี่
นี่ค่ะหนึ่ง
ใครไม่รู้เชิญค่ะ
ใครสั่ง padthai กล่องหนึ่งคะ padthai ได้แล้วค่ะกล่องหนึ่ง
ใส่ให้มันดีๆได้ไหมใส่ให้มันไม่ตรงเตง
คนนี้ manager ร้าน
ใช่ค่ะ ยืนด่าอย่างเดียว
เรียบร้อย
ใส่อะไร ยังไม่หมด
มันมีจานจัดผักข้างในเลยลูก
ได้แล้วค่ะจากแกงทุ่งอกส่งจูบเอาให้เลย ใส่เครื่องใส่เครื่อง
ได้เดี๋ยวไม่เอาใส่จานไป
ไม่ใช่นี่ด้วย
จัดต่างหากค่ะจัดจาน
โอเคค่ะ
สองจานกล่องหนึ่งใบ